สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landvers นะ NFT จาก Gravity นะ ก็ ก็ประกาศเปิดพรุ่งนี้นะ อ่า หลังจากวันนี้ให้เปิดให้ดาวน์โหลดเกมก็สักเวลาช่วงเที่ยงคืนนะ ก็มีอีเมลจาก Gravity Game Hub ส่งมานะ ส่งมา ให้ผมนะ ก็เป็น ไอ ดี ที่ลงทะเบียนพร้อมกับข้อความว่านะครับ ก็เกมเนี่ยจะเปิด closed beta นะ พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนาตามเวลาไทยก็ประมาณ สามโมงครึ่งนะ อ่า ก็จะเป็นอีเมลไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อีเมลจาก Gravity Hub นะ ส่งนะ พร้อมส่ง ไอ ดี และ Password <coughs> ไอ ดี Password มานะ ก็จะมีข้อความว่าเออ Gravity เปิด closed beta แล้วนะครับ อ่า เวลานะ ก็ ตามเวลาไทยก็วันที่ ยี่สิบเก้า เวลา สามโมงเช้านะ แล้วก็ส่ง ไอ ดี Password นะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ก็อาจจะได้รับ ไอ ดี Password เข้าเล่นเลยนะ อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็น ไอ ดี ที่เขาส่งให้เล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหม ต้องลองดูนะ อ่า พรุ่งนี้ตามเวลาจริงนะ ตอนนี้ผมก็โหลดเกมเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ตั้งนะ เพราะว่าติดหลายอย่างนะ ติดอัดวิดีโอ ติด พวกคอมอัปเดตเบื่อมากเลย <laughs> ลง Windows ใหม่แล้วคอมยังอัปเดตนะ ขนาด ให้เขาปิด Windows ยังอัปเดต น่าเบื่อมากนะ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราก็เจอกันนะ อ่า ไม่รู้ว่าจะเจอเลย ไม่ <laughs> รู้จะเลื่อนอีกหรือเปล่านะ วันนี้คนก็บ่นบ่นโอ้ยเย็นๆแล้วยังไม่มานะ ข่าว ปล่อยโหลดเกมค่อยมาตอนเย็นนะในกลุ่มนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่า ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีลิงก์เข้า เกม Ragnarok นะ Landvers นะ อ่า ขายของก็สักน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้มีการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยง Binance นี่เปิดมา ห้า ปีคริปโตกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ ใครยังไม่สมัครสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเอินรับรายได้รายชั่วโมงเปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็สมัครและเทรดดู ผมก็เทรดอยู่ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครแค่อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ สามแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา สี่ ปี แต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่น Binance ปล่อยกู้เหรียญแวดสามเท่า KuCoin ปล่อยสิบเท่าหลายตัวปล่อยสิบเท่า Gate ดอท ไอ โอ ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีให้เลือกฟาร์มและเลือกหลายสกุลเงินนะ เค ยู บี ฟาร์มก็ เค ยู บี Bitkub Coin ก็ฟาร์มได้ โอ้โหลิ้นพันกันนะ เปิดมาเกือบสิบปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ L-Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำ ถ้าโชคดีอาจจะเจอ โอกาสนะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปิดมา แปด ปี สายเกม Roblox ก็ติด หนึ่งในสิบ เกมสร้างรายได้เคยสูงสุด สิบหก ดอลลาร์ ตอนนี้เหลือ จุดศูนย์จุดสามสอง ดอลลาร์ โรโลคอยเกมสายฟรีห้ามพลาดนะขุดบิตคอยขุด Ethereum ขุด Dogecoin เล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาด หรือว่าเราจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย